ก็เสร็จแล้วนะคะลุคที่แต่งหน้าไปฟิตเนสก็กินข้าวกันบนรถเลยนะคะ เพราะว่าไปถึงยิมก็จะ9 โมงพอดี เราจะเล่นทุกท่า ท่าละ 15-20 แล้วแต่เทรนเนอร์นะคะ ท่าละ3
1เริ่มค่ะชนะนิดนึง 2 ฮึบ 13
ก็เวลาประมาณ7 โมงเช้านะคะ เราจะออกบ้านนะคะ และนี่เราจะไปส่งคนนี้ ใช่ไหมคะ ไปไหนเอ่ยลูก ใช่แล้วนะคะ ก็ ไอก็จะขึ้นมาบนรถแล้วก็ แต่งหน้าบนรถนะคะ เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าก่อนแป๊บหนึ่งใช้รองพื้นนะคะ สุริกร อันนี้คือแบบการแต่งจริงๆนะ ที่ไอใช้รองพื้นตัวนี้ใช่ไหมทุกคน เพราะว่ามันกันน้ำอ่ะ เหมือนแบบไอไปฟิตเนสไอก็ไม่ได้ทาแป้งนะ ไอก็ทาแบบรองพื้นตัวนี้ตัวเดียวเลย แล้วคือแบบ จบอยู่ แล้วก็ไม่ได้เติมอะไร มันโอเคอ่ะ นี่หน้าไอก็ ประมาณนี้ หลังจากลงรองพื้นก็จะเป็นอีกคนนึง จากนั้นก็จะเขียนคิ้วนะคะ วันนี้จะใช้แบบฝุ่น เพราะว่าจริงๆอ่ะไอใช้แบบเขาเรียกอะไรดินสอไม่ได้ เพราะว่ารถมันวิ่งไง ต้องใช้แบบฝุ่นแบบปาดแบบเดียว แล้วก็ทาลิปลองนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะลุคที่แต่งหน้าไปฟิตเนสก็คือทารองพื้น ปัดแก้ม เขียนคิ้ว แล้วก็ทาลิปลอกนะคะ ก็เป็นลุคที่แบบว่าต้องกันน้ำนิดนึง แล้วแป้งนี่ก็คือไม่ทานะคะ แล้วเดี๋ยวลอกลิปเสร็จก็เสร็จแค่นั้นจ้ะ ทุกคนคะซื้อกาแฟเสร็จลิปลอกก็แห้งพอดี ไอก็จะลอกลิปลอกแล้วนะ อันนี้ไอทาสีส้มนะคะ เสร็จปุ๊บลอกลิปเสร็จกินข้าวนะคะ เมนูอาหารของอายในมื้อเช้าวันนี้นะคะ ก็เป็น อันนี้ก็คือข้าวมันไก่ที่อายทำเอง แล้วก็น้ำจิ้ม ที่ทำเองนะคะ อันนี้คือทำเองทั้งหมดเลยนะคะ ก็กินข้าวทัพพีครึ่งนะคะ แล้วก็เนื้อไก่ 120 กรัมนะคะสำหรับคนไม่ชอบกินผักแบบอายก็กินได้นะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าทุกคน ก็กินข้าวกันบนรถเลยนะคะ เพราะว่าไปถึงยิมก็จะ9 โมงพอดี แล้วก็ จะได้ น้ำจิ้มทำเองอร่อยมาก ถ้าใครอยากแบบว่า ให้อายแบบ ลองทำเมนูอาหารให้ดูก็ลองคอมเมนต์มานะ เผื่อถ้ามีคนเมนเยอะอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะทำให้ดู เอากินข้าวก่อนนะ กินข้าวเสร็จอายก็จะต้องปั๊มนมต่อนะคะทุกคนก็คือใช้เวลาปั๊มประมาณ 20 นาทีนะคะสำหรับการปั๊มนมนะคะ แล้วก็ระหว่างรอที่จะไปส่งทางก้าวซึ่งเราก็จะใช้เวลาประมาณสัก เกือบ ชั่วโมงหนึ่งจากบ้านถึงโรงเรียนนะคะ ก็ อายก็จะปั๊มนมรอนะคะ เพื่อที่แบบพอดีว่าปั๊มนมเสร็จปุ๊บก็จะถึงยิมพอดีประมาณนี้นะคะ โหหล่อจังเลย จะไปไหนอะครับ ไปโรงเรียน จะไปโรงเรียนต้องใส่แว่นหล่อขนาดนี้เลยเหรอ หล่อปะชอบปะ เออ เหมือนใครหล่อเหมือนใคร แล้วก็ เหมือนสไปเดอร์แมน เอาก็หล่อเหมือนสไปเดอร์แมนเลยเหรอ อือหือ ไหนยิ้มยิ้ม หล่อสุดๆไปเลยลูก
บ๊ายบายเก้า
ตอนนี้ไอก็อยู่ที่ฟิตเนสแล้วนะคะ ก็มาถึงปุ๊บสิ่งแรกที่จะต้องทำเลยก็คือเดิน warm up นะคะ รอเทรนเนอร์นะคะ วันนี้เทรนเนอร์ไอก็มีติดสอนคลาส แต่ไอไม่ได้เข้าเพราะว่าขี้เกียจ นะคะ แล้วก็จะเดินเบาๆประมาณสัก4นะคะ เดินไปชมวิวไปนะคะ นี่นะคะทุกคน ชีวิตก็จะผ่านไปแต่ละวัน เราจะเล่นทุกท่า ท่าละ 15-20 แล้วแต่เทรนเนอร์นะคะ ท่าละ3เซตนะคะ นี่นะคะเทรนเนอร์
สวัสดีค่ะ
โหดจัด โหดจัดหน้ากล้ามเป็นมันๆ ไปค่ะไปต่อ
5ค่ะ ดึงขึ้นสูงขึ้น up 6เก่งหลังเก่งหลัง7ครึ่งทาง8ค่ะ 9ขึ้นได้อีกไหม10ค่ะขึ้นไป1เริ่มค่ะชนะให้นิดนึง2ค่ะหนีบสะบักเยอะ3หนีบศอกเข้าหาลำตัว9หนีบศอก10ชนะนิดนึง11ค่ะสู้ๆ1 2ค่ะ3โฟกัสหน้าอก4 9 10ช้าๆ11เกร็งเยอะๆโน้มตัวมาอกกับมาตรงกัน up 1 2ไป up 1 up 2ค่ะเอาความรู้สึกไปอยู่ที่หน้าอกบีบเข้ามา3 10ค่ะสู้ๆ up 11ค่ะ2 up 13สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว2ไป3กดหน้าผากเข้าหานะคะ4 5 up 6สู้ๆค่ะ2ครั้ง วันหมอขึ้นอัพพอ
ก็ train เสร็จไปแล้วนะคะทุกท่า โอ้ไม่มีแรงจะพูด เดี๋ยวต่อไปนะคะเทรนเนอร์จะพายืดเส้นนะคะ เราต้องยืดเส้นเพื่อให้กล้ามเนื้อเรามันแบบกลับบ้านไปแล้วมันไม่เจ็บไม่ปวดจะสามารถกลับทำงานและเลี้ยงลูกต่อได้นะคะไปเราไปยืดเส้นกันดีกว่า โอ้บ่มีแฮงเว้าอีหลี
อันนี้เป็นการยืดหลังล่างพี่ไอคะ ให้ตึงหลังล่างพับตัวลงไปนั่นนะคะหายใจเข้าออกลึกๆนะคะ3 2 1โอเคเปลี่ยนข้างค่ะพี่มือขวา เหยียดขานะคะเหยียดขาขวาไขว้วางนั่นแหละกระดกปลายเท้า จากนั้นหายใจเข้าลึกหายใจออกพับลำตัวไปข้างหน้าพับตัว ยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะคะ
ทุกคนคะมันเที่ยงแล้วนะคะ แล้วทีนี้คือแบบไอกลับไปบ้านไม่ทันนะคะ ก็เลยต้องหาอะไรกินก่อน เพราะว่าออกกำลังกายมาแล้วหิวมากๆเลย ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะเดี๋ยววันนี้กินข้าว พอดีแหละจะได้ถ่ายให้ทุกคนดูด้วย ก็คือกินข้าวที่แบบว่าไม่ได้ทำเองนะคะ จะกินยังไงนะคะไอกินประมาณนี้นะคะ ทุกคน ส้มตำกินได้นะคะ แต่ว่ากินแบบไม่ให้มีน้ำไม่สดน้ำนะคะ อันนี้เขาซื้อ1แถม1นะแถมอย่างกุ้งสดนี่เราก็กินได้นะคะ แล้วก็ไก่ย่างนะคะ ก็สั่งมากินกับข้าวสวยนะคะข้าวสวยไอ้ก็แบ่งออกนะคะ จากที่เขาให้มานะคะ ก็กินในปริมาณที่เรากินได้นะคะ แล้วก็กินกับคนที่เรารักนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าตอนนี้หิวมากๆเลย อาหารถ่ายให้ดูแล้วนะว่ากินประมาณไหนนะคะ ก็กินประมาณนี้ได้แต่ไม่ให้เยอะนะคะ ถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคนก็ก่อนที่จะไปทำงานใช่ไหมเดี๋ยวไอจะมารีวิวขนมหวานให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็คือถ้าปกติไอจะกินพวก black coffee พวกกาแฟดำอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้คือไอจะมีกาแฟตัวหนึ่งที่ติดมากนะคะ ก็คือจะชงแบบเนี้ยไว้กิน วันละซอง ก็ได้อยู่เพราะว่าแคลมันประมาณ 60 แคลนะคะต่อ1ซองเป็นกาแฟตัวนี้นะคะของเนสกาแฟก็คือชอบมากนะคะก็คือแบบจะกินแบบกินตลอดเพราะไอชอบมันหอมนะคะแล้วก็ถ้าใครเป็นสายหวานแบบไอนะคะไอก็แนะนำเลยขนมตัวนี้นะคะไอสั่งจากใน IG ชื่อว่าอร่อย _low fat นะคะคือไอแบบสั่งขนมเขามาเยอะมากแต่คือไอชอบตัวเนี้ยขนมเปี๊ยะเผือกนะคะมันจะแบบหอมควันเทียนมากแล้วข้างในเป็นไส้เผือกนะคะแล้วมันก็แบบว่ามันเป็นขนมคลีนซึ่งชิ้นหนึ่งมันตกอยู่ประมาณ20แคลนะคะก็กินได้นะคะกินเป็นมื้อเบรกนะคะแล้วก็จะมีอันนึงที่จะแบบซื้อติดไว้นะคะเวลาแบบหิวฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นพวกบันของคิวบิกอันนี้นะคะก็จะซื้อติดไว้ก็คือแบบพยายามไม่ให้ตัวเองหลุดนะคะอ่ะไหนๆพูดถึงเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวพาดูในตู้เย็นเนาะก็คือในตู้เย็นของไอใช่ไหมในช่องฟรีซไอแบบกันตัวเองหลุดใช่ไหมไอจะมีแบบอาหารถุงแบบนี้ไว้อันนี้ไอสั่งจากเพจความเป็นหมูนะคะก็คือเขาจะมีแบบนี้ให้ด้วยในอันนี้มันก็จะมีเนื้อสัตว์นะคะประมาณ120กรัมนะคะก็คือต่อ1มื้อนะคะ ก็จะมีแบบหลายๆอย่างก็คือที่ต้องติดตู้ไว้เพราะว่าถ้าเกิดว่าวันไหนนะคะเราแบบขี้เกียจทำอาหารแล้วแบบมันจะหลุดหรือว่ามันจะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบมันมีวันที่เราขี้เกียจอะแล้วมันทำให้เราแบบกินอะไรก็ได้อย่างงี้ใช่ไหมไอ้ก็จะเลือกเอาอาหารพวกเนี้ยเอามาเข้าไมโครเวฟแล้วก็เวฟกินนะคะเพื่อที่จะได้คุมตัวเองก็คือกินกินแล้วมันก็อิ่มอะเพราะเรานึกไม่ออกว่าเราจะกินอะไรก็กินที่มีไปเลยก็คือสุ่มไปเลยแบบหลับตาหยิบมาเลยเมนูไหนฉันก็กินเมนูนั้นเลยนะคะจำราคาไม่ได้อะไอสั่งมา freeze ไว้แบบสั่งมาทีละเยอะๆอย่างเงี้ยคือก่อนหน้านี้ไอก็จะกินร้านอาหารคลีนอุดร by อาหลีแล้วก็มีหลังจากร้านนี้เสร็จใช่ไหมก็มาดีเจภูมินะคะแล้วก็มาเนี่ยแหละสั่งเป็นอาหารเอามา freeze ไว้แล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็เลยแบบเริ่มคล่องแล้วก็เริ่มทำเองเริ่มแบบกินเองอะไรประมาณนี้ก็ได้ประมาณเกือบจะ3เดือนแล้วนะคะทุกคนแล้วน้ำหนักก็ลงไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่แบบติดขนมหวานขี้เกียจทำอาหารก็ลองใช้วิธีไอดูนะคะไอคิดว่าทำได้แน่ๆนะคะเพราะว่าเวลากินอาหารคือเหมือนเราไม่ได้ แบบไม่ได้เขาเรียกอะไรเหมือนเราไม่ได้กินคลีนอะแต่เรากินอาหารให้น้อยลงลดปริมาณอาหารแค่นั้นเองนะคะ โอเคพูดมากละเดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงเย็นจะมาถ่ายให้ดูนะคะว่าตอนเย็นกินข้าวกับอะไรเลี้ยงลูก เราก็ต้องเลี้ยงงานก็ต้องทำก็คือใช้ชีวิตเหมือนทุกคนนั่นแหละแต่คือ adapt ให้มันเข้ากับชีวิตเราแค่นั้นเองนะคะ ไปทำงานกันนะจ๊ะ